โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Solo Leveling Arise แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนตัวของข้อมูลที่มีการ stream สดหรือว่าถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับในเพจตัวของNetmarble TV นั่นเองนะครับแล้วก็ในตัวของการถ่ายทอดสดเนี้ยเขาจัดขึ้นในงาน ตัวของ Showcase นะครับที่ G Tower นั่นเองของประเทศเกาหลี แล้วก็ในงานนี้แหละนะครับที่เราจะรู้ว่าตัวประเทศไทยแล้วก็แคนาดาเนี่ยจะเปิด Open Beta ในวันที่ 21 มีนาคมนี้ แล้วก็ตัวเกมจะเปิดให้บริการทั่วโลกอย่างเป็นทางการในเดือนที่ 5 ก็คือเดือนพฤษภาคม และก็ในงานเนี่ยเขามีการบอกนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเปิด Open Beta จริงๆนะในไทยแล้วก็แคนาดาวันที่ 21 มีนา แต่ตัวเกมยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ 100% มันอาจจะมีบั๊กบ้าง แต่ว่าตัวเกมสามารถเติมเงินได้อัดแข่งกันได้นู่นนี่นั่น แต่ว่าระบบเนี่ยหรือว่าอีเวนต์หรือว่า quest เนี่ยนู่นนี่นั่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการอัปเดตมาทุกเดือน พูดง่ายๆคือประเทศไทยกับแคนาดาตอนนี้เป็นเหมือนหนูลองยา แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีการอัปเดตอย่างเป็นทางการจริงๆในเดือนที่ 5 เดือนพฤษภาคม ก็คือ 5 6 7 8 9 10 11 12 เนี่ยจะมีการอัปเดตที่เป็นทางการที่เขามีบอกแล้วไม่ว่าจะเป็นตู้กาชามากี่ตู้ในเดือนนี้ มีตัวของเนื้อเรื่องมาไหม มีการแข่งขันด้วยนะไม่รู้ว่าเป็น PVP หรือว่าการแข่งขันจัดอันดับการลง dungeon เร็วที่สุด หลักๆเนี่ยมันจะมีประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไทยที่เราได้เล่นวันที่ 21 มีนาคือเปิด Open Beta จริงๆ เติมเงินได้จริงๆ แต่อาจจะไม่ได้มีอีเวนต์อัปเดตมาทุกสัปดาห์อัปเดตมาทุกเดือนอ่ะ พูดง่ายๆคือเผลอๆแม่งเจอบั๊กอีกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจไว้ก่อนเลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างในงานเปิดตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะขออนุญาตนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ขยายหน้าจอลดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยเขามีการ เรียกได้ว่าเป็นการสัมภาษณ์พนักงานทีมงานหรือว่าผู้พัฒนาเนี่ยแม่งโคตรนานเลย บอกเลยว่าโคตรอภิมหานานนะครับ นานแบบนานจริงจังอะนะครับ คือนานเวอร์เลย เพราะฉะนั้นผมเลยอาจจะขยายให้เพื่อนๆดูแบบเป็น step step ไปแล้วกันว่าเฮ้ยตอนที่แบบมันมี เรียกได้ว่าเป็น gameplay อะไรจริงๆเนี่ยประมาณไหนนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ถ้าเราจะมาดูเนี่ยนะครับมันจะมีหน้า gameplay สังเกตว่ามี 4 โหมดใช่ไหมน่าจะเป็นโหมดบังคับก็คือโหมด Story นะครับแล้วก็เป็นโหมดTime Zone นะโหมด Hunter Mode แล้วก็โหมดที่เราจะเล่นเป็นแบบว่าฝึกซ้อมอะไรประมาณนี้ด้วยนะ เพราะว่าเขาประกาศมาแล้วแหละว่ามีโหมดประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนตัวของบอกเนาะว่าตัวเกมเนี่ยแบบอิงมาจากมังฮวาเป๊ะๆเลยนะครับ
되는 명 작
แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้หน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นการพูดคุยกันระหว่าง NPC
켈 베로스 와 대치하는 장면인데요.
จะได้ดูด้วยว่าเฮ้ยตัวเกมแม่งแบบ
이 러한 웹 툰의 명 장면들을
สวยสดงดงามของจริงนะอะไรประมาณนี้นะครับ
카툰 렌더링 기법 과 3D cinematic cutscene으로 구현하고 라이브 웹툰과 합쳐서 원작과 게임을 넘나드는 스토리텔링을 만나보실 수가 있습니다.
อันนี้คือ gameplay ในตัวเกมแล้วสังเกตนะครับมีตัวของ
나 혼자 만 레벨업 어라이즈 는 원작 바깥 의 이야 기도 다루고 있습 니다.
แบบว่าคำพูดมีอะไรมาเลยคือแบบภาพสวยมาก
바 로 다양한 매 력을 가진 조연 들이 시 점에서
ประมาณนี้นะครับในส่วนตัวของการพูดคุยในตัวเกมเนาะประมาณนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้สังเกตเรานะครับมันจะมีการเปลี่ยนคลาสสังเกตตอนแรกเนี่ยเราจะเป็น SungJinwoo ที่แบบเป็นกิ๊กกี้ใช่ไหมพอเลเวล30เนี่ยเราจะสามารถเรียกได้ว่าเก่งขึ้นอ่ะถ้าเป็นในการ์ตูนมังฮวาเนี่ยตอนแรกพระเอกเนี่ยมันโดนสังเวยใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยเราก็ออกมาจากตัวของ dungeon แล้วเราก็เหมือนกับได้แบบว่าสิทธิพิเศษในการลง dungeon แล้วพอคราวเนี้ยเราลง dungeon ไปเนี่ยแล้วเราจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าตัวเรายังเล็กอยู่นะพอเราเลเวล30ปุ๊บอ่ะเราก็เริ่มตัวสูงขึ้นอยู่ๆแม่งนอนมับตื่นมาไอ้เหี้ยสูงเฉยอะไรอย่างเงี้ยน้องยังทักเลยว่านี่ใช่พี่ซงจินอูจริงๆหรอใช่ไหมในเรื่องแล้วคราวเนี้ยต่อจากตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนคลาสแรกของเขาใช่ไหมที่แบบได้ Ignis มาอ่ะก็ต่อจากนั้นพูดง่ายๆคือน่าจะเป็นการเล่นตาม story ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยมันจะมาถึงตัวในส่วนตัวของแบบว่าพวก เรียกได้ว่าเป็น gameplay ที่เราต้องเลือกสายแล้วสังเกตตัวนี้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นการเล่นแบบสไตล์การต่อสู้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างไม่สิ้นสุด ตัวเนี้ยจะเป็นการจัดการทักษะนะครับประมาณนี้พูดง่ายๆคือเขาจะมาบอกเนาะว่าเฮ้ยเราสามารถจัดสไตล์การเล่นนะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน rune เปลี่ยนอาวุธนะครับเปลี่ยน skill ที่แบบว่ามีการ counter attack สวนศัตรูใช่ไหมแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นการจัดทักษะซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเอาพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นเงาหรือว่า hunter ลงไปด้วยกับเราหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือรูปแบบการต่อสู้ที่เปลี่ยนแปลงได้ไม่สิ้นสุดอะไรประมาณนั้นนะครับก็เราจะสามารถดูได้จากตรงเนื้อเรื่องนะครับตรงนี้ เราสามารถเลือกอาวุธได้อย่างที่บอกเนาะว่าถ้าในตัวมังฮาวาเนี่ยมันก็จะมีการได้อาวุธแรกมาที่ damage บวก10โง่ๆใช่ไหมพอเราเก็บเงินได้ซื้ออาวุธใหม่ก็จะเป็นอาวุธ rank B ที่บวก damage 70ใช่ไหมประมาณนี้อันนี้ก็คือรูปแบบการเปลี่ยนแปลงอาวุธนั่นเองนะครับเนาะสามารถเลือกอาวุธใส่ได้ใช่ไหมสังเกตอันนี้คืออาวุธที่เป็นไอตัว damage บวก10เดี๋ยวดู gameplay ครับ
게임 으 로 어떻게 구현되었을지 많이 궁금하셨을 텐데요. 여러분이 상상하셨던 그 성진우의 다양한 액 션을
โชว์อาวุธเนี่ยเห็นไหม
게임 속에 서 무기 별로 굉장 히 다 채롭게
การใช้อาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยอันนี้คืออาวุธที่เป็นมีด
녹여 냈습니 다.
rank B เห็นไหม combo เปลี่ยนครับแล้วก็อาวุธอีกหลากหลายมากมายซึ่งผมถูกใจเคียวตัวนี้เพราะว่ามันจะมี gameplay ให้ดูด้วย gameplay เคียวแม่งแยกร่างตีได้อย่างเฟี้ยวนะครับไอตัวดาบปีศาจดอกเหมยก็เรียกได้ว่าฟันเหมือนดาบซามูไรรัวๆอะไรประมาณนี้แต่ละดาบแต่ละอาวุธเนี่ยอย่างที่บอกมีกริมัวมีเคลียวมีดาบใช่ไหมมีธนูมีคบไฟอะไรอย่างเงี้ย
성진우의 무기는 원 작에서 등장했 던 무기들을 포함하 여 서 나 혼 자만 레벨업
หลากหลายมากมายให้เราเลือกใช้นะครับแล้วก็จะมีตัวของ gameplay ด้วยอันนี้คือมีด rank B แล้วก็ดาบ
어라이즈 만에서 볼 수 있는 오리지 널 조 작 액션이 완전히 달라 집니 다. 이러한 무 기들 을 전
ไอตัว ราชาปีศาจหอคอยร้อยชั้นใช่ไหมแล้วก็ดาบดอกเหมยนะปีศาจดอกเหมยนะครับ
에서 상황 에 맞게 교체하 면서 플레이 가능하고요.
แล้วก็มีกลิมมัว
보스 공략에 최적화 된 나만 의 전 략적인 플레이 도
เรียกมังกรแล้วก็เคียวทีเด็ดเลย ไอ้ที่มึงแยกร่างอ่ะมึงเท่จัดเลยครับเนี่ยโอ้โหเคียว
가능합 니다. 그리고 무기 뿐 아니라
อาวุธระดับ SSR แน่นอนนะครับแล้วก็มี rune
원작에 서 성 진우가 룬을
สังเกตครับ rune เนี่ย
흡수해서
มันจะมาตั้งแต่ในส่วนตัวของเนื้อเรื่องในการ์ตูนแล้วใช่ไหมในมังฮวา มันจะเป็น rune มันจะเลือกแล้วแต่คลาสด้วยนะ บางทีแบบคลาสนักเวทคลาสนู่นคลาสนี่คลาสนั่นเนาะก็จะมีแบบ skill ที่แตกต่างกันไป
스킬 을 획 득했던 것처 럼
แต่ว่า rune ในเกมเนี้ยสังเกตว่าเราจะสามารถยัด
게 임에 서 는 스킬에 룬 을 장 착
rune เข้าไปใน skill ได้ พูดง่ายๆคือเราเล่นไปเรื่อยๆ skill จะปลดล็อกตามเลเวลเลเวลเลเวลแต่พวก rune เนี่ยจะมาเสริมเป็น skill passive ก็คือเป็นติดตัวนั้นๆ สมมติ skill ฟันดาบของเราเนี่ยเราใส่ rune บาง rune เนี่ยอาจจะเป็นการ blink เข้าไปฟันบาง rune เนี่ยอาจจะเป็นการฟันยาวอะไรประมาณนี้พูดง่ายๆคือมันจะเปลี่ยนทักษะหลักของเราอะ rune เข้าใจไหมประมาณนั้นนะครับ
해 서 다 양한 룬 스킬을 조합을 할 수가 있습니다.
สังเกตจะมีการทดสอบการใช้ rune ให้ดูด้วยเห็นไหม
예를 들 어 원작에서 등 장 하는 스 킬 난도 는 전 방을 여러 번 베어내는 스킬입 니다.
อันนี้คือ rune ที่แบบจะเป็น blink ฟันอยู่บนฟ้าใช่ไหม พอเปลี่ยน rune ครับเป็นการ blink ฟันแบบสายฟ้าอย่างเฟี้ยวอีก rune นึงเป็นการแยกร่างฟัน
여 기 에 나 홀의 룬을 장착 하 면 번개 가 내 리 치고 환영 룬을 장착하면 그림자를 불 러냅 니 다.
เห็นไหม เห็นไหมครับ rune อันนี้เป็นหมุนฟันใช่ไหมเป็นสีม่วงๆอีก rune นึงเนี่ยเป็นการเหยียบพื้น
이렇게 룬의 종류 에 따 라 변화 된 모션 과 함께
ทั้งที่เป็น skill เดียวกันด้วยนะ
각 기 다른 고유 효과 또한 발생 합니다.
เป็นการหมุนฟันเหยียบพื้นปุ๊บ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 
따라서 플레 이어분 들 은
เพราะฉะนั้นตัวของ rune เนี่ยจะเอามา
특정 보 스에 최적화된 나 만의 룬 skill set을 만들어서
เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวของ skill หลักของเราถ้าเป็น POE หรือว่า
전 투 공략의 재미 를 만들 어 나갈 수가 있습니다.
Path of Exile ก็คือเป็น gem นั่นแหละ
그 럼 다음은 액션
พูดง่ายๆคือมันคือ gem ในการทำให้ skill หลักของเราเปลี่ยนแปลงขึ้น
쾌감 을 위한 두 번째 포인트.
เมื่อกี้เนี่ยเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการโชว์การอัปเกรดตัวละครแบบไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมตัวเนี้ยจะเป็นการอัพทักษะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบอะไรบ้าง
극한의 타이 밍을 노려야 하는 조작 스킬을 소개해 드리겠습니 다.
เป็นทักษะตัวละครนะ อันนี้คือเป็น spacebar dash ถอยหลังใช่ไหมถ้าสมมติอีฝ่ายโจมตีมาเราหลบได้ perfect dodge มันจะเป็นการ slow ศัตรูประมาณนี้
나 혼자만 레벨업 어라이즈는 쉽지 만 쾌 감 있 는 조 작을 추구합 니다. 타이 밍에 맞 는 버튼 터치 만으 로 다양한 액션을 느낄 수 있도 록
ง่ายๆทักษะเนี่ยน่าจะขึ้นตามเลเวลผมคิดว่านะ
설계를 했는데 요. 적이
ประมาณนี้นะครับ
공 격을 들어오 는 찰 나
แล้วก็จะมี skill อื่นๆด้วย อย่างเช่นตัวนี้
상태에 서
เป็นการ dash ใช่ไหม
사용 가능 한 그림자
สังเกตครับมันจะมีการ combo ซึ่ง dash ธรรมดา แล้วเราจะสามารถใช้ต่อ combo อีกอันหนึ่งได้ด้วย
밟기 스킬을 시전 을 하면
เห็นไหม แล้วก็ dash พุ่งเข้าไปฟันข้างหลัง
적 의 뒤로 이동하 면서 추가 적 인 공격을
ถ้าเราแบบ perfect dodge มัน slow ปุ๊บเนี่ย
가 할 수 가 있게 됩 니다.
เรากดอีก skill หนึ่งเนี่ย มันจะ blink เข้าไปแทงข้างหลังเลย
더불어 서 특정한 상황
คล้ายๆกับตัวของ Blade and Soul ป่ะที่มันจะมีตัวของไอตัวของนินจาที่แบบถ้าเราหลบได้มันจะ blink เข้าไปตีข้างหลัง
에서만 사 용 가 능한 여러 가지 QTE 스 킬을
นะครับสังเกตเห็นไหม skill มันจะมีการ combo skill ด้วย
이용해 서 적을 다운 시키 는 등
ใช้ skill 1 ต่อ skill 2 ต่อแล้ว skill 3 ต่อแสดงว่าการจัด combo ตัวละครน่าจะต้องมีนะครับแบบว่าใช้
다양한 콤보 공 격을 할 수 도 있고요.
skill หนึ่งปุ๊บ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 พออีกตัวหนึ่งลอยขึ้นบนฟ้า skill หนึ่งสามารถใช้ต่อ combo air combo ต่อได้บนฟ้าก็จะใช้ต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราอาจจะต้องมีการจัด combo ที่เป็นการ
뿐 만 아니 라 적의 공 격이 들어오는 찰나의 타이밍에 맞춰서 반격을 하게 되면 무적 상태 로 적을 공격할 수가 있습 니다.
ตีอีกฝ่ายเด้งขึ้นไปบนฟ้า หรือไม่ก็ตีอีกฝ่ายล้มเพื่อซ้ำ skill อะไรประมาณนี้
여 러분들 도 나 혼자 만 레벨 업 어라이즈에서 타이 밍에 맞춰 조작 하 는 이러한 스킬들을
พูดง่ายๆคือการจัด skill น่าจะมีประมาณนั้นนะ แล้วก็อันนี้เป็นโหมดนะครับปลดล็อกอีกโหมดนึง
네, 다음
โหมดนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะโหมดนี้ชื่อว่าอะไร การต่อสู้ combo นะครับแบบคนเดียวเป็นโหมดการต่อสู้หลากหลาย น่าจะเป็น Hunter Mode ปะนะครับ
다음은 나 혼자 만 레벨업 어라이즈의 세 번 째 핵심 요소인 성진우와 함께하는 동료 그림자 군단과 헌터들에 대해서 소개 기 사단장 이그리트와의 전투 장면 입니다.
เป็นการต่อสู้คนเดียวนั่นแหละเป็นการเล่นคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป็นการเล่น combo แบบคนเดียวเป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับเป็นการต่อสู้แบบเนื้อเรื่องเลยก็คือเป็นตอนที่เจอกับอิกนิสนะครับที่แบบไปเปลี่ยนคลาสนั่นแหละแล้วโดนเขาไล่กระทืบแล้วตัวเองก็ต้องหนีไปทะเลทรายไปฟาร์มเวลก่อนนะครับ
잠깐 보 시죠. 네,
ประมาณนี้
라는 이렇게 충직한 기사 이그리트를 시작으로
อันนี้คืออะไรเอ่ย
아이스 베어들의 우두머리 탱크, A급 탱커 김철을 그림자로 만든 아 이언까지
ก็คือเรียกเงานั่นเองนะครับ
원작 속에서뿐만 아니라
เรียกนักสู้เงามา
게임에서만 만나볼 수 있는 다양 한 그 림 자를 추 출해서
ง่ายๆเลยแล้วก็นักสู้เงาเนี่ยเหมือนเราจะแบบ หุยเดี๋ยวเดี๋ยว
아니라
ตอนแรกผมนึกว่าเรียกเงามาได้ตัวเดียวนี่มึงมาเป็นฝูงเลยว่ะ
게임에서 만 만나 볼 수 있 는
เฮ้ยมาเป็นฝูงเลยครับของแท้นะ
다양 한 그림 자 를 추출해서
อาจจะเป็นในเนื้อเรื่องก็ได้ที่เรียกมาเป็นฝูงเพราะว่าเรากดเรียกมาได้จริงๆเนี่ยตัวละครเดียว <laughs> ประมาณนั้นนะ
자신의 군단으로 만들 수 있 고요. 이들과 함 께 싸 우 는 색다른 전투 양상 을 만들어 나갈 수가 있습니 다.
แล้วก็เหมือนในที่เขาเขียนบอกตอนจบอะถ้าเราจัดการบอสได้เหมือนเราจะสามารถเรียก summon บอสออกมาได้ด้วย มาถึงในส่วนของการเรียก hunter แล้วนะครับ
주인공 성진우와 함께한 건 그의 그림자뿐만은 아닙니다. 성진우에게 자극이 되어 야수의 모습으로 모든 것을 찢 어버리는
Hunter แต่ละตัวก็จะมีแบบ เรียกได้ว่าเป็นคลาสหรือว่าแต่ละตัวละครเนี่ย
백 호 길드 마 스터 대 규모부 터
ก็จากมังฮวาเลยบางตัวละครสามารถแปลงร่างได้ก็แปลงร่างได้บางตัวฮิวได้ก็ฮิวได้นะครับประมาณนั้น
성진 우의 히로 인이자 유려한 전투를 선보이 는 무 이 차 인 등 원작에 등장한 다양한 헌터들과 함께
แล้วก็แต่ละตัวมีคลาสของเขาเองด้วยนะครับนักเวทนะ fighter tank นักธนูนะ
어라이즈만의 오리 지널 캐릭 터까지 모두 게임 속 에서 만나 보실 수가 있 습니다.
assassin ใช่ไหม
이러한 헌터들은
แล้วก็สังเกตครับอันเนี้ยตัวละครเราเนี่ยเล่นเป็นตัวหลักใช่ไหมเราสามารถใช้ตัวละคร
게임의
hunter อื่นๆมาช่วยได้นะไม่ว่าจะเป็นสแวร์จงอินใช่ไหมหัวหน้า guild hunter เนาะ
주인공 성진우를 플레이하 면서
แล้วก็หัวหน้าแบ็คโฮใช่ไหมไอตัวเสือ
소 환을 통 해서 도움을 받을 수 있 습니다.
แล้วก็นางเอกเนี่ยเห็นไหมเป็นการเรียกมา combo ได้นะแต่ว่ามัน
예를 들 어 헌 터가 성 진우 에 게 보호막을 씌워주거나
อุ้ย เราเรียก hunter ที่เป็นสาย support มาแล้วสามารถ เรียกได้ว่าสร้าง barrier ให้เราได้ด้วย แสดงว่า hunter บางตัวที่แบบว่าเป็นสาย sup อ่ะถ้าเป็น hunter สายโจมตีคือเราเรียกมาปุ๊บมันใช้ท่าใหญ่ใช่ไหมแต่ hunter support คือเรียกมาแม่ง buff ว่ะ
헌터가 적을 기절시키고 성진우가 이어서 공격 하는 식으로 연계 할 수가 있습니다.
แล้วก็จะมีบางโหมดที่เราเล่นตัวละครอื่นนอกจากซงจินวูได้เลยด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกนี่
그리고 헌터들을 직접 조작하 고 교 체하면 서 전 투하 는 태그 전투 모 드도
เห็นไหม นี่ครับ มันจะมีเป็น Hunter Mode เราสามารถ อันนี้เป็น Hunter Mode นะครับก็คือเป็นโหมดที่เราสามารถเรียกตัวละครตัวอื่นได้ปกติแล้วมันจะมีซงจินวูใช่ไหมแล้วเราจะสามารถเรียกเงาได้1ตัวแล้วก็ Hunter อีก3ตัวแต่ว่าโหมดตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นโหมดที่เหมือนกับเราสามารถเล่น Hunter ตัวอื่นได้เลยนะครับเป็นการเล่น Hunter ตัวอื่นได้แล้วเมื่อเราคลิก Hunter ตัวอื่นนะ
존재하는 데요.
มันจะเป็นการสลับออกมาคล้ายๆกับ Genshin Impact ที่แบบมีการเปลี่ยนตัวละครมาแล้วก็ใช้ท่าและอีกตัวหนึ่งก็โดนกลับไปแล้วเราก็เล่นอีกตัวหนึ่งประมาณนั้น
이 모드에 서 는 상황에 따라 캐 릭터를 교체하 며 스 킬 을 연계하 는 태그 액 션의 재미를 느 끼실 수 가 있습니 다.
อันนี้เป็นการจัดการของการต่อสู้ของตนเองนะครับเป็นการเชื่อมโยงนะความสามารถของแต่ละตัวละคร
이 렇게 성진 우뿐 만 아니 라 그림자,
อย่างที่บอกเนาะอันนี้คือเรียกเงาใช่ไหม
헌 터 까지 수많은 동료를 만나 며
นะครับอันนี้บวกทักษะอันนี้ก็เป็นการเรียก hunter ประมาณนี้นะ
나 혼자만 레벨업 어라이 즈의 액션은 계속해서
แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับโหมดตัวนี้คืออะไรแป๊บหนึ่งนะ
네, 이제 나 혼자만 레벨업 어라이 즈의
โหมดตัวนี้เป็นสนามรบใหม่ทุกช่วงเวลาเป็น Time Mode เป็นการแข่งอันดับเวลากันนะ
마지막 핵심 요소 바 로 컨텐츠에 대 한 소개입니다.
ผมคิดว่านะครับเป็น Time Mode นะครับ
또 는 헌터가 중심이 돼서 공격
นี่เป็นการต่อสู้นี่เป็น Time Mode จริงๆครับเป็นการจับเวลาแข่งกัน
이외에 도 게 임 겨뤄 볼 수 있 는 타임 어택 콘 텐츠 시간의 전장에서는
ตัวนี้แหละผมคิดว่าอาจจะเป็นการแข่งขัน PVP เพราะว่าโหมดตรงเนี้ย
순간의 판 단과 조작,
มันจะมีการแข่งขันแบบเป็น
나만의 덱을 통 해서 0.1초를 다 투는 쫄깃함 을 체험하 실 수 가 있습니다.
แชมเปี้ยนชิพก็คือมีรอบละ 3 เดือนด้วย เป็นการแข่งขันแล้วก็มี re-season อาจจะเป็นการแข่งขันอันดับบอสทุกๆ season เห็นไหม
시간의 전장은 이 후 플레이어분들이 직접 참여 하는 대회와 같은
มันจะเป็นการจัดอันดับ ผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นการจัด rank อันดับว่าใครผ่านด่านได้สูงได้เร็วมากกว่ากันก็จะเป็นการอันดับหนึ่งและทุกๆ 3 เดือนก็จะมี re อันดับแล้วก็เล่นใหม่ แล้วก็อันดับใครสูงก็จะมีโอกาสได้ไปแข่งขันในส่วนตัวของSolo Leveling Championship ด้วย คือมันมีด้วยเดี๋ยวตอนสุดท้ายเรามาดูกัน
태로 확장하 는 방향성 으로 준비 하 고 있 습니다.
นะครับเนี่ยอันนี้คือ Time Zone แข่งขันเวลานะครับ
네,
ประมาณนี้
존중하.
앞선 환영사와 함께 또한 올해 2024년 1 월부터 방영을
อันนี้คือบอกมาแล้วนะครับนี่แต่ละโซนเนี่ยนะครับในปี 2024 เนี่ยจะมีเปิดโซนประเทศอะไรบ้าง ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
시 작한 애니메이션 작 품은
เป็นการเปิดตัวของเกมนั่นเอง
데 미안 코마케팅
ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือการเปิดตัวจริงๆ สังเกตครับวันที่ 19 เดือน 3 ก็คือ 19 มีนา เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วอย่างเป็นทางการก็คือวันนี้คือลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลย แต่ store ไทยเนี่ยยังไม่สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ต้องไป store เกาหลี แล้วตัวนี้ครับ 21 มีนาคม เปิด Open Beta อย่างเป็นทางการเลย เอ้ยไม่เป็นทางการผู้ผิดเดี๋ยวตีปากแป๊บหนึ่งนะ เปิดให้เล่นแบบตัวของเปิดให้เล่นจริงแหละนะครับ 21 มีนานี้ store แคนาดา แล้วก็ store ไทยเนี่ยนะครับ เปิดให้เล่นจริง แต่อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วใช่ไหมว่า มันจะเป็นการเปิดให้เล่นจริงที่สามารถเติมเงินได้เล่นได้ แต่มันจะยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ มันจะยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่เล่นจริงเลย แต่ยังไม่มีของรางวัล Pre-register แจกก็คือลงทะเบียนล่วงหน้ายังไม่มีแจก เผลอๆแถมบั๊กมาด้วย พูดง่ายๆคือประเทศไทยกับตอนเนี้ยนะครับแคนาดาเนี่ยเหมือนกับเป็นหนูลองยาก่อน แล้วตัวเกมจะเปิดให้เล่นจริงๆ ก็คือทั่วโลกเดือน 5 ก็คือเดือนพฤษภาคม พูดง่ายๆคือลงทะเบียนล่วงหน้าวันนี้แล้วนะครับ 19 มีนา เปิดให้เล่นจริงในประเทศไทยแล้วก็แคนาดา 21 มีนาคม เปิดเล่นจริงเลย เติมเงินได้ทำทุกอย่างได้ แต่บั๊กน่าจะมี แล้วก็ของแจกไม่มี พูดง่ายๆคือเป็นการเปิดจริงแบบ ยังไงอะเป็นหนูลองยาก่อนอะเป็นการทดสอบแบบเปิดจริงอะไรประมาณนั้น แต่ว่าของคนไทยก็จะเล่นไปเลยนะ ของประเทศอื่นคืออีก 2 เดือนเปิดจริง แต่ของไทยแม่งเล่นไปแล้วไง เข้าใจไหม แต่กิจกรรมอ่ะจะยังไม่มี กิจกรรมจะไปจัดพร้อมกันเดือน 5 เพราะว่าเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการนะประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวนี้คือการอัปเดตเดือน 5 เดือน 6 ของจริงนะครับ นี่มันจะมี time zone บอกเลยว่าเดือนไหนเดือนไหนเดือนไหนจะจัดเป็นแบบไหน อันนี้คือเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 11 12 ทุกเดือนเนี่ยอย่างที่บอกจะมีอีเวนต์มีของมี quest มีอะไรต่างๆนานา เดือน 5 จะนับว่าเป็นการเปิดตัวอย่างแท้จริงเอ้ยเดือน 5 จะนับว่าเป็นการเปิดตัวอย่างแท้จริงนะครับเดี๋ยวผมขยายหน้าจอเล็กลงนะนี่เห็นไหมเดือน 5 ถึงเดือน 12เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย5 6 7 8 9 10 11 12เนี่ยมีการจัดนู่นนี่นั่นอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเปิดตัวจริงๆ ในเดือนพฤษภาคมจะมีอีเวนต์อะไรบ้าง ขอย้ำนะ ไทย 21 กับแคนาดาเปิดให้เล่นจริง แต่ตัวเกมยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เปิดให้เล่นจริงเติมเงินได้แค่แถม bug <laughs> แล้วก็ยังไม่ได้มีของแจกนะครับ แล้วก็อีเวนต์ยังไม่มีนะครับ อีเวนต์จะมาจัดตอนเดือน 5 ซึ่งเดือน 5 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าไปพร้อมๆกันว่ามีอะไรบ้างนะ ขออนุญาตนะครับ ขอแปลก่อน เดือน 5 นะครับ จะมีอีเวนต์เนื้อเรื่องปราสาทนะครับ ปีศาจก็คือน่าจะเป็นหอคอย100ชั้นตอนชั้นที่ 50 มั้งประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวดั้งเดิมนะครับ มีนักล่าฤดูใหม่ก็คือเป็นกาชาใหม่นั่นแหละพูดง่ายๆคือนักล่าฤดูกาลใหม่เป็นกาชาใหม่เนาะ แล้วก็สีเหลืองๆเนี่ยเป็นสนามรบแห่งกาลเวลาซีซั่น1ไอตัวเนี้ยอาจจะเป็น PVP หรือไม่ก็เป็นการแข่งขัน Time Zone ที่จัดอันดับเวลาเป็นซีซั่น1นะ อย่างที่บอกมันเป็นซีซั่น1แสดงว่าน่าจะเป็นการแข่งขัน แต่แข่งขันแบบไหนต่อสู้กันไหม หรือว่าการจับเวลาต้องมาดูในเกมเปิด แล้วก็อันสุดท้ายอันที่ 4 เนี่ยนะครับเนื้อหาของ monster นะน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละนะประมาณนี้ แล้วก็เดือนที่ 6 ครับ เดือนที่ 6 เนี่ยดูก็รู้เนาะว่าเป็นเนื้อหาอัปเดตของ dungeon Raid High Orc ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวดั้งเดิมนะ เป็นนักล่าใหม่ประมาณนี้ แล้วก็สนามนักรบแห่งกาลเวลาซีซั่น2แล้วก็ตัวนี้เป็นการจู่โจมครั้งใหม่ แล้วก็สีเขียวๆเนี่ยเห็นไหมครับ อันเนี้ยคือในส่วนตัวของการแข่งขัน Solo Leveling นะ Championship CLC รอบที่ 1 เบื้องต้น สังเกตมันจะมีแข่งเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบ แล้วผมมองว่าเขาน่าจะเอาอันดับพวกเนี้ยไปรวมกันแล้วหาหรือเฟ้นหาคนที่จะได้ไปแข่ง World Championship อีกทีหนึ่งในเดือน 12 คิดว่านะก็คือเดือน 6 เนี่ยมีการแข่งขันแล้วนะครับ ก็คือ Solo Leveling Championship CL SLC นะรอบที่ 1 นั่นเอง อันนี้คือเดือน 6 นะ แล้วก็เดือนที่ 7 ครับ เดือนที่ 7 เดือนที่ 7 เนี่ยเป็นเนื้อหาของกิลว้าว เกมนี้มีกิลครับ เดือนที่ 6 มีไอเดือนที่ 7 มีกิลแสดงว่าเดือน 5 เปิดมากับเดือน 6 ยังไม่มีกิลนะ เดือน 7 อัปเดตกิลครับเอาเรื่องนะอัปเดตกิลแล้วก็เนื้อหานะครับ ก็คือเป็นเนื้อเรื่องดั้งเดิม แล้วก็จะมีในส่วนตัวของนักล่าและอาวุธใหม่และเงา พูดง่ายๆคือเดือน 7 อัปเดตมา 3 กาชา Hunter ใหม่ กาชาอาวุธบวกกับเงาใหม่ สังเกต 2 เดือนแรกแม่งมีแต่ Hunter ใช่ไหมเดือน 7 มานี่คือเอาเรื่องเลยครับกูยัด 3 กาชาเลยยัด Hunter ใหม่ยัดอาวุธใหม่ ยัดตัวของเงาใหม่ด้วยนะแล้วก็มีสนามแข่งขันกาลเวลาซีซั่น3แล้วก็จะมีในส่วนตัวของ เป็นแข่งขันSolo Leveling Championship นะครับ SCL รอบที่1นะครับการจับสลาก แสดงว่าตัวนี้เป็นเบื้องต้น อันนี้เป็นโซนจับฉลากและน่าจะเป็นการแข่งขันแบบว่าเป็น8ทีมสุดท้ายอะไรประมาณนี้ง่ายๆเป็นการจับฉลากกันอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เดือน 8 ครับ เดือน 8อัปเดต ตัวของกิจกรรมครบ100วันเปิดมาครบ100วันเปิดมา3เดือนอ่ะนะเป็นกิจกรรมครบรอบ100วันนั่นเองนะครับมีเรื่องราวนะครับแบบว่าเนื้อเรื่องใหม่เนาะแล้วก็มีตู้กาชานักล่าและอาวุธใหม่นะครับมีเนื้อหา roguelite โอ้โห คล้ายๆกับพวกไอตัว Genshin Impact หรือไม่ก็ไอตัว อะไรนะที่เป็น roguelite อ่ะ Honkai Star Rail ที่เป็น roguelite แสดงว่าน่าจะต้องเป็น กิจกรรมที่เราต่อสู้ด่านนี้ จบด่านสามารถเลือก passive พิเศษ หรือไม่ก็อาวุธพิเศษ แล้วเล่นไปเรื่อยๆ พอตายก็เริ่มต้นใหม่ อันนี้คือเป็น roguelite นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเทศกาลครบรอบ100วันนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวของ Solo Leveling นะ Championship นะครับ SLC รอบที่1รอบชิงชนะเลิศมีรอบต้น มีรอบจับฉลากมีรอบชิงแชมป์ประมาณนี้อันนี้คือรอบหนึ่งนะแล้วก็ตัวของ เดือนที่9นะครับเดือนที่9นะเดือนที่9มีอัปเดตเนื้อเรื่องใหม่ก็คือเป็นหอคอย100ชั้นชั้นที่100นั่นแหละสังเกตครับเดือนแรกเป็นชั้น50ใช่ไหม เดือนที่5เนี่ยเป็นชั้น50เดือนที่9เนี่ยเป็นชั้น100เจอกับไอตัว ราชาปีศาจนะครับ100ชั้นเนาะมีเนื้อเรื่องใหม่นะครับมีนักล่าและเงาใหม่ มีสนามรบกาลเวลาซีซั่น4นะครับแล้วก็มีตัวของการโจมตีครั้งใหม่แล้วก็ตัวของSolo Leveling Championship นะครับ SLC รอบที่2เบื้องต้น แสดงว่ามี2รอบตอนนี้นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็เดือนที่10ครับเดือนที่10เนี่ยจะมีอีเวนต์ใหม่เนาะก็คือประเภทกลยุทธ์บอสเนื้อหาใหม่แสดงว่าเป็นอีเวนต์ตีบอสแบบใหม่อย่างเช่นตัวนี้เดือน7เป็นกิลใหม่ใช่ไหมเป็นระบบใหม่คือเป็นระบบกิลเลยเดือน10คือเป็นปลดล็อกระบบตีบอสแบบใหม่อาจจะเป็นตีบอส time zone มีตีบอส แบบเป็นเวลาตีบอสกิลอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะอันนี้เป็นเนื้อเรื่องใหม่นั่นเองเนาะแล้วก็มีนักล่าอาวุธแล้วก็เงาเดือนที่10มี3กาชามี hunter มีในส่วนตัวของอาวุธใหม่นะครับแล้วก็มีเงาใหม่เป็นกาชานะประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นสนามประลองกาลเวลาซีซั่น5นะครับประมาณนี้แล้วก็อันนี้คืออย่างที่บอกเหมือนเดิมเลยก็คือเป็น Solo Leveling นะครับChampionship เนาะ SLC รอบ รอบชนะเลิศเลยเหรอ อันนี้เป็นรอบต้น อันนี้รอบชนะเลิศเลย สังเกตรอบแรกเนี่ยจะมีรอบต้นนะฮะชิงแชมป์รอบแรกจะมีรอบต้น รอบจับฉลากแล้วก็รอบชิงชนะเลิศแต่ว่าตัวเนี้ยสังเกตครับจะมีแค่รอบต้นแล้วก็รอบชิงชนะเลิศเลย เดือน 10 คือมีชิงชนะเลิศเลยเรามาดูเดือน 11 ครับ เดือน 11 เนี่ยจะมีอัปเดตครบรอบนะครับครึ่งปีก็คือ 0.5 ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่นะครับมีนักล่าและอาวุธไม่มีเงาใหม่นะแล้วก็อันนี้เป็นการขยายเนื้อเรื่อง อาจจะขยายเนื้อเรื่องจักรวาลไปอะไรก็ว่ากันไปอาจจะมีแบบ จักรวาลคู่ขนานหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเทศกาลนะครับครบรอบครึ่งปีนะแล้วก็ตัวนี้เป็นSolo Leveling Championship รอบที่ 1 รอบชิงชนะเลิศ มันเขียนว่ารอบที่1รอบชิงชนะเลิศอาจจะเป็นการเอาทั้ง2รอบเนี่ยมาเป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือเดือน 11 นะแล้วก็เดือน 12 ครับ เดือน 12 เนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตบทเนื้อเรื่องดูก็รู้ครับราชามดเป๊ะเลย <laughs> อย่างที่บอก raid High Orc เสร็จใช่ไหมมึงไปตบราชามดต่อจากราชามดไปเกาะญี่ปุ่นที่มี ยักษ์ประมาณนั้น spoil แล้วกันนะ spoil เนื้อเรื่องอัปเดตเกาะเชจูบวกการขยายระดับสูงแสดงว่ามีการปลดล็อกเลเวลตัวละครให้เทพกว่าเดิมผมคิดว่านี่แหละเพราะว่าการที่แบบเราจะไปตัวเนี้ยมันจะมีแบบการปลดล็อกตัวละครเราแม่งฟาร์มเยอะอะพูดง่ายๆทรงจินถ้าตามเนื้อเรื่องคือ hunter ญี่ปุ่นกับ hunter เกาหลีไปเกาะเชจูแล้วและโดนตบเกือบตายทั้งตีใช่ไหมโซจิวูแม่งกูฟาร์มเวลก่อนเพื่อนฟาร์มไอตัวเนี้ยด่าน100ชั้นน่ะ <laughs> หอคอย100ชั้นอ่ะเอ้ยกูฟาร์มเวลก่อนเอ้ยพอดีเวลตันแล้วไปก็เพื่อนอะไรประมาณเนี้ยก็คือเป็นการปลดล็อกขีด limit นะครับตัวละครแล้วก็เกาะเชจูมีเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็มีนักล่าอาวุธแล้วก็เงามาทีเดียว3กาชาก็คือ hunter ใหม่ใช่ไหมอาวุธใหม่แล้วก็เงาใหม่เผลอๆเนี่ยไอเงาใหม่ก็คืออีนี่แหละนะครับราชามดเนาะแล้วก็จะมีในส่วนตัวของสนามประลองแห่งกาลเวลาซีซั่น6แล้วก็ World Boss ตัวใหม่เอ้า อันนี้เป็น World Boss นะครับแน่นอนผมว่า World Boss ตัวแรกเลยคือตัวของราชามดซึ่งเขาเขียนว่า World Boss เนี่ย คืออะไรรู้ไหม World Boss คือการที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ เพราะว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยสังเกตว่ามันก็จะเขียนเป็นเนื้อเรื่องบอสเนื้อเรื่องอะไรแต่อันนี้คือเขาเขียนเป็น World Boss ซึ่ง World Boss คือเล่นกันได้ทั่วโลกก็เราก็ต้องลองมาดูว่ามีการเชิญเพื่อน10คนไปตีหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นหลักๆการอัปเดตทั้งหมดจะมีประมาณนี้เพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมนะครับตัวเกมเนี่ย จะเปิดนะลงทะเบียนล่วงหน้าในวันที่ 19 มีนาก็คือวันนี้ เปิดให้เล่นจริงในประเทศไทยแล้วก็แคนาดาในวันที่ 21 มีนา แบบเปิดจริง Open Beta จริงนะ แต่แค่เกมยังไม่เสร็จเติมเงินได้จริง อาจจะมีบั๊กบ้าง อาจจะไม่ได้อัปเดตตัวของกิจกรรมเนื้อเรื่อง เพราะว่าจะไปเปิดเกมอย่างเป็นทางการในเดือน 5 ก็คือเดือนพฤษภาคม เพราะฉะนั้นขอย้ำคือโซนไทยแคนาดาเปิด Open Beta จริงจริง ๆ เลย แต่แค่เปิดอย่างเป็นทางการในเดือน 5 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกตัวของการอัปเดตเนี่ยก็จากที่ผมพูดไปตามนี้เลย 12 เดือนตามนี้ หลักๆ คือเขามี time zone ของเขาไว้ชัดเจน ว่าเปิดอย่างเป็นทางการเดือน 5 ใช่ไหมมีอีเวนต์อะไรบ้าง เดือน 6 มีอีเวนต์อะไร เดือน 7 มีอีเวนต์อะไร ยันเดือน 12 จนแข่งแชมเปี้ยนชิพนะ แล้วก็มี World Boss ใหม่ หลักๆ อันนี้คือจะเป็นข้อมูลจาก Official อย่างเป็นทางการทั้งหมดเลย ฟังคลิปนี้คือรู้ทุกอย่างเลยนั่นเอง หลักๆ จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วเจอกันในวันที่ 21 มีนาคมตอนเกมเปิดอย่างเป็นทางการเจอกันครับ สวัสดีครับ